มาดูพ่อแม่พันธุ์ไก่ฟ้าเลดี้ครับ เลดี้ครับ แม่พันธุ์ คู่ที่สอง เลดี้ดำ เลดี้ดำ คู่ที่สามก็เลดี้ดำครับ คู่สี่ไก่ฟ้าเลดี้ครับ เลดี้พ่อแม่พันธุ์ คู่ที่ห้าก็เลดี้ครับ คู่ที่หกก็เลดี้ครับ เจ็ดเลดี้ดำครับ แปดก็เลดี้ครับ เก้าน่าจะเป็นเยลโล่พีชครับ แล้วก็มีลูกเลดี้ปีนี้ครับ อันนี้เยลโล่ขาว เลดี้ขาวครับ แล้วก็มีลูกเลดี้ปีนี้อีกหลายคู่ครับผม